แล้วก็ enter ก็ครับ enter นี่ รอครับรอ นี่ มาแล้วอันมาแล้ว ครับ โอเคครับพี่น้องครับ วันนี้ได้อยู่กับนายเอี้ยงก็ครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการกดเงินนะครับ กดเงินปี 2021 ของประเทศไต้หวันเขากดแบบไหนนะครับ กดจากตู้เซเว่นครับ เพราะว่าตู้เซเว่นเขาอัปเดตระบบใหม่ครับ อัปเดตระบบใหม่แบบว่าให้กดรหัส2เทียนะครับเขาจึงค่อยสามารถกดเงินออกมาได้ ก่อนนี้ไปเราเบิ่งรับชมอ่ะอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวพาไป กดเงินกันเลยครับนี่ตู้อยู่ทางหลังครับ ตู้อยู่ทางหลัง อาจจะเสียงรถน้อยนึงครับเพราะว่าอยู่กลางตลาดครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปรับเบิ้งรับชมกันเลยครับผม กันเลยเอาอย่างออกมาก่อนเลยครับ ดับแดก นี่ครับตู้ครับ ให้กดจากตู้นี้นะครับนะ ไปเบิ้งพาเบิ้งการกดว่า เขากดแบบไหนนะครับ รับชมกันเลยครับ โอเคครับนี่ ลักษณะตู้เป็น นี่ครับธนาคารนี่นะครับ เสียงว่าไง เดี๋ยวมีกดเบิ้งนะครับ ตอนแรกเสียบบัตรนะครับนี่เสียบบัตรนี่ครับ ไปกันเลย ให้กดรหัส2เทียแบบไหนครับเดี๋ยวผมพารับชมกันเลยครับ นี่ครับกดรหัส
Okay.
ก็นี่ครับ กด enter ครับ ถ้ากดรหัสผิดเขาสีเหลืองครับ เขายกเลิกอ่ะสีแดงครับ นะครับวิธีนี้ นี่นะครับขึ้นมาหน้านี้แล้วนะครับ ขึ้นมานี่หน้านี้ถ้าเขากดมานี่มันก็ เป็นภาษาเก๊กนะครับนะ เขาสิบ่ได้สลีปนะครับเพราะว่าเขาอ่านภาษาบ่ครับ นี่ขึ้นอังกฤษตรงนี้นะครับเขากดเข้าไปนี่ ก็กดออนครับ กดตามนี้นะครับ กดรหัสอีกทีนึงครับ
Okay.
แล้วก็ enter ก็ครับ enter วันนี้เราไปกด เอา20,000นะครับนะ 20,000ถ้าเอาจำนวนเงินนี่เขากดตรงนี้ครับ เอา20,000เรากด no ครับ เอาสลิปนะครับเอาสลิปตรงนี้นะครับ นี่ รอครับรอ เงินออกมาตรงนี้ครับเงินครับ ว่าบัตรออกมาก่อนครับ นี่ มาแล้วเงินมาแล้ว นี่ ครับ อันนี้ รอสลิปครับรอสลิป นี่ครับสลิปออกมาช่องนี้นะครับ เย้ นี่นะครับวิธีการกดเงินจากตู้เซเว่นประเทศไต้หวันครับ นี่ เป็นไงครับพี่น้องครับวิธีการกดเงินจากตู้เซเว่น ประเทศไต้หวัน ที่ว่ากดรหัส2เทียเนี่ยครับ เพราะว่าตู้เขาอัปเดตระบบใหม่นะครับเนาะ กดยังไงกดโดยวิธีนี้นะครับ จังใดถ้าผู้ใดอยากกดแบงค์ร้อยหรือว่า แบงค์500นะครับ เดี๋ยวผมมีไปเฮ็ดคลิปให้อีกตู้หนึ่งนะครับ แต่ว่าตู้เซเว่นนี่ สามารถกดได้แค่แบงค์พันนะครับเนาะ เดี๋ยว ไปกดตู้ไปรษณีย์ให้เบิ่งนะครับ ว่าเขากดแบงค์ร้อยกดด้วยวิธีใดครับ คนละธนาคารนะครับผม อันนี้ของเอกชนนะครับเนาะ อันนั้นนี่เป็นของรัฐบาลนะครับเนาะ ของรัฐบาลนี่สามารถกดได้ แบงค์ร้อยฮอดแบงค์500นะครับ อย่างไรพี่ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับเบิ่งรับชมคลิปนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้แล้วนะครับ บ๊ายบายครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย